สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับ โปรแกรมซิมของ Next Simulation นะครับ มีข่าวว่าให้อัปเดตจาก V1 เป็น V2 นะครับ ก็ทาง ผู้ผลิตโรงงานผู้ผลิตแจ้งออกมานะครับ ให้อัปเดตเป็น V1 กับ V ถึงเป็น V2 นะครับ เช้านี้ผมมาลองเปิดดูนะครับ เวลาเราเปิดซิม next ขึ้นมาปึ้งเนี่ยนะครับ ทุกครั้ง ตอนนี้นะครับเขาจะ อันนี้มันเป็น V1 อยู่นะครับเขาจะแจ้งให้อัปเดตนะครับ ทีนี้ ให้อัปเดตเป็น V2 นะครับ สมมุติ ผมไม่คิดอะไรผมก็อัปเดตเลย ได้ปึ้ง จะเด้งมาหน้านี้นะครับ กดอัปเดตแล้วจะเด้งมาหน้านี้ ทีนี้ หน้าเว็บเขาเงื่อนไขเขามีแจ้งอยู่ตรงนี้นะครับ Please note it may be necessary to purchase update from V1 to V2 นะครับ คือไม่มีความจำเป็นที่จะ ซื้ออัปเดตจาก V1 เป็น V2 license นะครับ ถ้า คือ คุณมี V2 license อยู่แล้ว ถ้าคุณซื้อหลังจากวันที่ 1 พฤษภาคม 2521 นะครับ เพราะฉะนั้น ดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือเงื่อนไข ถ้าจะอัปเดตเป็น V2 คือ license เนี่ยจะต้องซื้อหลังจากวันที่ 1 พฤษภาคม 2521 นะครับ อันนี้นะฮะ ทีเนี้ยในกรณีถ้าเรามั่นใจว่า license เราซื้อล่าสุดหลังจากวันที่ 1 พฤษภา อยากอัปเดตอัปเดตนี้เลยครับ นะฮะ ปั๊บนี่เข้ามานี่เลย แล้วกดดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็โปรแกรม V2 จะลงไปทับ V1 นะครับ V1 จะหายไปจะเป็นโปรแกรมของ V2 เลย เราก็ไปติดตั้งในเครื่องนะครับ ติดตั้ง ก็จะออกมาที่ ก็จะมีอย่างเงี้ย มาอยู่หน้าจอนะครับ ก็จะเล่นเป็น V2 นะครับ ก็จะเป็น V2 เลย ทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งคือ ไม่รู้ว่า license เก่าหรือใหม่ นะครับ คือหลังวันที่ 1 พฤษภาไหม พออัปเดตมาแล้วปึ้งใส่ license เข้าไป ผมลองดูนะครับ ใส่ license เข้าไปปุ๊บ เล่นไม่ได้ อันนี้เกิดอะไรขึ้น ก็คือ license นี้ ถูกสั่งซื้อตั้งแต่ก่อนวันที่ 1 พฤษภา 2521 ก็จะเล่นกับเป็น V2 ไม่ได้ วิธีการแก้ปัญหาพอใส่ password ใส่อะไรเข้าไปแล้วนะครับ เครื่องเขาจะเด้งขึ้นเลยว่า มัน error นะครับ เล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ กลับไป เราต้องกลับไป downgrade คือต้องลบ license V2 ได้ลบโปรแกรมของ V2 ที่ไดรฟ์ C นะครับ แล้วกลับไป ดาวน์โหลด V1 ลงมาใหม่นะครับ ดาวน์โหลด V1 ดาวน์โหลดที่ไหน ตรงนี้มันหาไม่เจอนะครับ นี่นะครับ previous version นะครับ นี่เลยถ้าเป็น Windows ก็ ดาวน์โหลดนี่เลยครับ ถ้าเป็น Mac ก็ดาวน์โหลดนี่เลย นะครับ อันนี้คือ downgrade กลับไปเป็น V1 แล้วก็ติดตั้งในก่อนจะ downgrade เป็น V1 นะครับ ลบ V2 ในไดรฟ์ C ก่อนนะครับ อย่าลืม นะฮะ ก็ แล้วก็ติดตั้งในเครื่องเราก็จะได้ ก็เล่นได้ปกติ นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้อ่านเงื่อนไขแล้วลองแล้วไป อัปเดตเป็น V2 เลยก็จะเจอปัญหาว่าเล่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้กลับไป เป็น V1 ครับ ลบ V2 ออกไปก่อน แล้วก็ติดตั้งใหม่ V1 ก็เล่นได้เหมือนเดิมครับ แต่สำหรับคนที่ ซื้อ license หลังวันที่ 1 พฤษภา ก็สามารถอัพเป็น V2 ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม